ายดี สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดรีมคือเก่าเด้อ มื้อนี้มากับพี่ทำคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้พากันมาใส่พี่ทำ
ใส่มอง
ใส่มองเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอัน
มื้อนี้ญาติพี่น้องสิมาหลายคน
<laughs>
แล้วเพิ่นอยากกินลาบปลาว่าซั่นว่า
ก็เลยว่า
ก็เลยสิเอาปลาตะเพียนขึ้นมาลาบโตงามๆนี่แหละทุกคน
ปลาตะเพียน ว่าอยากได้ปลาตะเพียนมันสิได้ปลาทับทิม
<laughs>
ว่าอยากได้ปลาทับทิมมันได้ปลาตะเพียนพี่น้อง ได้ปลาหยังก็เอาเด้อจ้า มาลุ้นกันว่าสิเป็นจังได๋เนาะพี่น้อง
โอเค
ไป มาลุ้นกัน สีครึ้มๆเด้อ คือว่าสิตกพี่น้อง อันนี้คือ ดอกสโน สโนน้อยเรือนงาม ดอกสโน สโน สโน อุ้ย ต่อปะวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ส่วนมากเป็นแมงภู่ละมั้งดอกสโน
แมงภู่
แมลงภู่ตอมดอก
<laughs> แมลงภู่ตอม <coughs> นี่เด้อทุกคน
มองที่เฮาใส่กะส่ำเก่าทุกคน มอง 10 เซน
มอง 10
ถามว่า 10 เซนใหญ่ขนาดใดทุกคน พี้แหละเขาได้มือหนึ่งพุ้นแหละ
ปลาตะเพียน ปลาปาก
เออ ปลาใหญ่ ถ้าใส่มองน้อยนี่ โอ้ มันขี้คร้านปลดทุกคน ปลามัน
อันนี้อันถ้าอยู่ใบไม้อันมาแคม
ปลาน้อยมันหลาย
ว่าใบไม้อันมาแคมละ มันก็จะอันนี้เด้
โอ้โห
ยังอยู่ในท้องสูงจ้ะ อ๋อ อันนั้น
เอ้นี่ เอา เอ้นี่เอายามมานำ เย็นเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย
เย็นปะ วันนี้มันสีครึ้มๆอีกนะ
เย็นยะเยือก เย็นขั้วโลก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอ้ย อย่านะ ไม่นะ
ย่านไม้ใหม่ เอ้ย เดี๋ยว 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 กลับ กลับฟัง กลับฟัง
เอามาใหม่นะ
กลับฟังกันทุกคน กลับฟังกัน
บ่ต้องเอาดอกพี่ดาว บ่ปลอดภัยดอก ข่อยเบิ่งแล้วไม้ข่อยนะ เอามา เอามา ระวังหญ้าบาดท้อง แต่ว่าเอาขึ้นมาบ่ต้องเอา แน่ๆๆ เกือบถึง เอาไม้ค่อยขึ้นมาเลย บ่ต้องใส่ดอกพี่น้อง โอ้ย
ยังมามัดหัวดีกว่า
เศร้าๆ บ่ต้องเอาดอกพี่น้อง ไม้นะ ข่อยใส่คนเดียวนี่แหละ
เดี๋ยวสาวดรีมมันสิบรรยายหลายๆแล้วทุกคน
ที่ทำไปแล้วพี่น้อง วางหันเอาไม้มาคืน เพิ่นว่าสิอัน ย้านไม้ถืกน้ำ มันเลิกเด้พี่น้อง 3-4 เมตร ใส่เสื้อชูชีพ คนเฮามีแต่สูงเมตรกว่า ที่เพิ่นอันแยงๆน่ะ แยงๆในน้ำเลย ว่ามันติดจิ้วขี้ดินเด้ ตายแล้ว ตอนนี้พี่ทำกับใส่มองมาแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่มองมาแล้ว ใส่มองมาแล้ว มาแล้ว มันเป็นบรรยากาศแบบครึ้มๆนะ นี่แนมเห็นตะเว็นก็บ่เห็น ก้อนขี้ฟ้าบัง อันมื้อลงเอาปลา ก้อนขี้ฟ้าบังจ้า เพิ่นอยู่เทิงก็สิเย็นๆอยู่เด้อ พี่รามหนาวอยู่บ่ หนาว เพิ่นบ่ได้ยินเสียงเพิ่นดอกพี่น้อง สาวดรีมใส่ไมค์ สาวดรีมใช้ไมค์ ไมค์นำสาวดรีมบ่ได้เอามาให้เพิ่น เพราะว่าเบิ่งแล้วนะ มันคือสิท่วมไมค์ข้อย มันก็จะท่วมไมค์ข้อยเด้ ข้อยก็เลยบ่เอา มื้อนี้มันสิตื่นมองไมค์บ่พี่ดาว มันชินแล้วจ้ะ มันฉลาดแล้วจ้ะ
มันอาจสิอุ่นกว่า
พี่น้อง
อาจสิบ่ขึ้นมา
มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด ปลามันก็ฉลาดแล้วเนาะ มันฮู้ว่าเฮามาใส่มองเอาหมูมันไปหลายตัว มันก็เลยบ่อยากขึ้นมา เบิ่งข้อยสิไปนั่งเว้าในหั้นให้มันมาหาข้อย ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ นี่ทุกคน
ตัดแต่มันเก่าขึ้น ใบไม้มันหลาย ก็สิตัดตรงตัวนี้แหละ
เพิ่นขี้คร้านปลดพี่น้อง
คร้านปลด พุ่นน่ะ
ใบไม้ ใบไม้ลอยอ่องรองแองแรง มื้อนั้นสาวดรีมไปนั่งเว้าในหั้นไม้หลาย สินั่งเว้านี่มันสิมา ลักหัวจะได้ซะนะ สิไปมัดใส่กกไม้เอา
เดี๋ยวค่อยไปง่ายนะ
ติดหรือยัง
สั้นไปแต่ตอนไหนอาจจะหลุดไปแล้ว
ติดหรือยัง นี่คือตีงอยู่ได้ในหั้นนะ เออ ในหั้นตีงอยู่เด้อ นี่เด้มันดึงล่ะ โอ้ย จะพาไปเอามันเด้อ ฉะนั้นไปอีกก็มื้อนั้น นี่
เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เออ ถ่าจนเมื่อยบ่ไปเอามัน บัดไปฮอดแล้วว่ามันเอา
เอฟซี ไปเบิ่งในคลิปเก่าเลย มันหลุดก่อนที่เฮาสิไปฮอดอยู่น้อยหนึ่ง
เออ
ยังอยู่บ่ล่ะ
มันติ่งอยู่ได้ล่ะ หรือว่าล่มบ่ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังสิไปเบิ่งปลาเด้อจ้ะ ว่ามันมี คน มันติ่งแฮงอยู่ดะ เสื้อคือบ่เห็น อ้าว มันคือบ่มี เอาขึ้นบ่ นั่งเว้าอยู่นี่ให้มันมา มันสลาดแล้วจ้ะวะ มีบ่ได้หั่นน่ะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง จ้ะ ปลาหยัง ปลานิลวะ ปลาลูกเคิ่ง ปลาลูกครึ่งค่ะ ปลาลูกเคิ่งพี่น้อง ติดแล้วตัวหนึ่ง <coughs> อยู่ทำจักว่าเอาห้ำมาหว่าน จักวันสิมาเข้าอยู่จ้ะ ได้เอาห้ำมาหว่านไกลๆ เลย ให้มันลอยมา เอา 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 เด่นแทน <laughs> ปลาลูกครึ่งเด้
อุ้ย อุ้ย
มันคือดีดแฮงอะ
โอ้ย
ดินอยู่แบ้งแบ้ง
มันกดยาก โอ้ย
สงสัยดีดหาหมู่จ้ะ
อยู่ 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 อันแห้งยังหลายอยู่ เขาก็ติด
แห้งยังหลาย นี่มาเลยพี่ทัก
ฮะ
เอ้ย มันสิไปเลยเด้
โอ้ย น้ำเข้าตาเต็มๆ
อันนี้กับปลานิล แล้วหนึ่งตัวพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันดึง มันดึงพี่สะเดียวให้เบิ่ง ดึงบ่ทางนั้น
มันมีส้นอยู่ตัวหนึ่ง ไปใส่แหละ
คือว่ามันเป็นตาอันนี้อีกแล้วแหละ ตามีอีกแล้วแหละทางนั้น ไม่ เนี่ย มันดึงนะ เวลา คือดึงแฮงแท้เนาะ ปลานิลตัวนี้ อย่าว่าได้หลุดไปแต่หอน เดี๋ยวนั้นหนาเจ้านี่แหละ นี่หน้าเจ้านี่แหละ ในหันละ เอ้า เรียบร้อย หลุดละ เมื่อกี้อยู่ มันจะมาแล้วมันก็ไป แม่นเลย เป๊ะเลย นี่เมื่อกี้อยู่นี่ ไปแล้วพี่น้อง ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเราแล้ว มันตัวบ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้อง เออ ไปเอาอาหารมาหว่านเลยค่ะ มันแล่นมา แต่ก็หว่านระวังนี่ มาให้หว่านใกล้ๆ นะ โอ้ ใบไม้ ใบไม้หลายเลย กำลังได้ตัวเดียว พี่ทำเอาอาหารมาหว่านเลย มันก็มาหว่านมันใกล้ๆ ให้มันกินนี่ พี่ทำเอามาหว่านทางนี้นะเด้อ
อันหม่องมันเคยกินนี่ล่ะ เดี๋ยวมันเคยมากิน เดี๋ยวมันก็มาซ่อนนี่แหละ
มันสิมาบ่ล่ะ ปลาน้อย ปลาใหญ่ <laughs> น่ะ มันบุงบุง คือว่ามันทันละอยากวะ ไปทำหว่านมาที่ทางนี้นะ
หว่านมันเคยชิน
นี่หว่านแถวนี้ให้มันเคย
ตามความเคยชินของมันครับ
เออ <laughs> มันสิมาบ่ล่ะพี่น้อง โห มันคือมาทางนี้ บุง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  ทางนี้ มาไหม มาไหม มาบ่ หว่านอาหารลงไปแหละพี่น้อง มันต้องมาเลยล่ะ มันก็มากินแต่ทางนี้ กินอิ่มแล้วหนีพาเด็ด พี่น้อง กินอิ่มแล้วผัดหนีเอาพี่น้อง นะ บวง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 อยู่เลยพี่น้อง บวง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 อยู่ กินอิ่มแล้วผัดวันนี้ โอเค มันคือว่ามากินทางนี้ เออว่ะ มันฉลาด สิทำลงไปแล้วพี่น้อง จักสิเป็นจั่งใด หลุดหรือยัง เห็นตัวหนึ่งอยู่พุ้น มันยังดึงอยู่ ยังดึงอยู่ มีอยู่บ่ ใช่ คือบ่เห็น โอ้ น้องทิม แม่นปะ ว่าแล้วปลาทับทิม บัดมื้ออยากได้ปลา บัดมื้ออยากได้ปลาตะเพียนได้ปลาทับทิม <laughs> ว่าแล้ว พี่น้ำโซ่ดูปลาทับทิมจ้ะ เนี่ยพี่น้อง ปลาทับทิม มันจะสีสวยๆ สีส้มๆ ออกสวยๆ ลงหรือยัง ลงหรือยัง ยัง อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ โอ้ย ติดแล้วจ้าทางนั้นนะ คือบวงบวง อยู่เท้า อยู่ทางเหนือสุด เออ ตัวนี้ก็ติดเลยจ้ะ นี่ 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 ดึงแล้วนี่ ไว้ปลาหน่อย ปลาตัวน้อย โอ้ ซ้ำหน้าพี่ทำเลยพี่น้อง ปลานิล แต้มที่สาม แต้มที่สองปลาทับทิม แต้มที่สามปลานิล อย่าปล่อยมันเด้อ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เพิ่นมาใกล้ๆ นี่แหละทุกคน สงสัยได้ยินเสียงเพลงแล้วมันม่วน <laughs> พี่ทับ นี่ยังดื้อลูกกันนี่นะ สงสัยอะ มันบอดมันบึง เออ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง ว่าคือสิบ่ได้ยินดอก โซ่ขึ้นเด้อ ถ้ารู้แล้วบัดอยากได้ปลาตะเพียนได้แต่ปลานิลข่อยว่ากับปลานะ เป๊ะเลย บ่ถืกแต่ซื้อเลขพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ปลานิล ปลานิลก็เอาโลด อุ้ย ห่อเมี่ยง คนที่แซ่บเนาะพี่ท้า ห่อเมี่ยง เผาแล้วก็ห่อเมี่ยง ซื้อขนมจีนมาห่อเมี่ยง เรียบร้อย ยัง อันนี้ก็ปลานิลทุกคน เด้พี่น้องมาแล้วตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คุณนินเด้ เนี่ย ตัวนี้คุณนินคือเก่า
ตัวน้อยกว่าหมู่
เออ ซุมนั้นมีแต่ตัวใหญ่
ตัวนั้นมัน ซุมนั้นมันบ่กล้ามาใกล้คน มันตัวใหญ่แล้ว มันเลยไปติดอยู่ไกล
คาลามาย วะ
เอาไปเทกันก็ได้ เอาทุกคนถือไปปฏิบัติงานแบบนี้มันหนัก เอาดินไปเทกัน
เอาไปเทก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ตัวนี้ก็หลายโลอยู่ได้แหละ อู้คุณทับทิมได้เซยวันนี้ แต่คุณนินกับคุณทับทิมวะ เล่ ว่าทับทิมมันค่ะ เออได้ นี่ทุกคน ปลาลูกครึ่งวะหรือปลานิ่นวะ ปลานิ่นปลานิ่นพี่น้อง ว่าไปก็บ่ได้ยินข่อยพากย์เสียงเอาคือเก่า เสียงเพลง เออมีแต่ใส่ซ้ำนี่ว่ะมื้อนี้นะมีแต่ใส่ใหญ่ พี่น้อง6แต้มแล้ว6แต้มแล้ว มื้อนั้นได้10แต้มพุ่นเด้ มาลุ้นมื้อนี้สิได้เท่าใด มีบ่ในหันข่อยว่ามันมีดะ มีบ่พี่เท้า โอ้ปลาลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ปลาลูกครึ่งพี่น้อง
เกือบรุดแล้วเกือบรุดแล้วทันบ่เนาะ
เอาอย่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 ามันดิ้นแต่ดนๆล่ะ
ใส่ถุงเอาใส่ถุง
มันดิ้นแต่ดนนานแสนนานเลย
ทันบ่โอ้ทัน
<laughs> ดิ้นอยู่เออทางนั้นล่ะ คันมันสิบ่ไปได้ล่ะ ได้บ่ แถวๆนั้นล่ะ โอ้ ยังเซยว่านึกว่ามันไปละ ปลานิ่น เป็นพี่น้องแจนะ เกือบแม่นรุดมันดิ้นจนเมื่อยดิ้นแล้วค่ะ นี่หันอีกพี่น้อง
เหลือน้อยเดียวสิหลุด
แน่ เกือบพี่น้องแปดแล้วแปดแล้วสิเช้าเดียวก็มื้อนั้นบ่ มื้อนั้นได้10เด้ เออมื้อนี้ปลาตะเพียนบ่ขึ้นมาว่ะ ปลานิ่นใหญ่ว่ะนี่ นี่ทุกคนได้อีกละเก้าโอ้ยช่วงใช้สีซ้ำเดียวก็มื้อนั้นได้10ตัว
เดี๋ยวเอาไปสุดแล้วก็กู้มา
อืม
ไปที่เดี๋ยวเอาถุงมาคือเก่านี่แหละ เผื่อมันติดอีกที่ได้ปลดใส่ถุง
<laughs> คุณทับทิม ลงไปหาเพื่อนเจ้าพี่น้อง เดซ
ทางแยงมันหลุด
อะไรอันนี้มันค่ะ ลูกปะดะแม่ หาเพื่อนเจ้า
สองตัว
แล้วแล่มีตัวสีแปลงตัวลูกครึ่งนั่นได้ไหม
ตัวสีทองเลยตัว
เออ
สีทอง
ผู้ตัวหนึ่งสีทองตัวหนึ่ง
เออแม่นอยู่
<laughs> พี่น้องมื้อนี้นะ เออพี่น้องก็บ่ได้ยินคือเก่าแล้วเนาะเพราะมีเสียงไป ได้ปลาเก้าโตพี่น้อง มีปลาทับทิม ปลาสีทองแล้วก็ปลานิลเท่าใด โอ้ยหาโล อันนึกว่ามันหนักมันบ่ได้หนักหรอก
หาโลเทเอาเบิ่งอันตั้งอันนี้เบิ่ง
อุ้ยมันไก่สิฮอดโลมันไก่สิฮอดโลนึงแสดงว่าปลาได้4โลนะ4โลกว่า นี่เนาะตอนนี้อาพรเพิ่นกำลังปั่น สุเพิ่นให้เขาครัวมื้อนี้เฮ็ดเมนู อันปลานิ่นนึ่งมักนาวพี่น้อง นี่เนาะฟอน้องเคกำลังเตรียมคั่วปลาอยู่ทางนั้นทางนี้ก็ปั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแล้วก็สิเอามาราดปลานิ่นเด้อจ้ามื้อนี้ปีมือสิเพิ่นเขาคั่วนะจ๊ะ
กำลัง
สองตัวหลังจากราดลงไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็กลิ่นหอมเริ่มมาเลยได้กินมักนาวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ได้เวลาสิกินแล้วพี่น้องไก่สิสุกแล้วนะจ้า
ปลานิ่นนึ่ง
ปลาก็เอาขึ้นมาจากหนองสดๆใหม่ๆแล้วก็มีเมนู
กับไม่
ปิ้งกุ้งนำเนาะจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อ
นี่ทุกคน ได้เวลาของมื้อเที่ยงเออบ่แม่น
มื้อเที่ยง
มื้อแลงแล้ว
รสชาติได้เลย
นี่ ผลงานของพ่อครัวเด้นี่พ่อเค้กเป็นคน จัดการเด้
ปลานิ่นหนึ่งบักเน่า
ปลานิ่นหนึ่งบักนาวแล้วก็กุ้ง ส่วนอันนี้ก็ของสาวดีมเด้อจุละ กิน
แซ่บ
แซ่บ
แม่ราดน้ำจิ้มอีกแม่มันสุกมันสุกเลย
อย่าไปลาดเด้
เนื้อมันสุกเลยเนี่ยน้ำจิ้มเลย
น้ำจิ้มนี่ตรงโตปลาแล้ว เมียเหรียญเพิ่น
ราดอีก
แซ่บบ่
เมียเหรียญเพิ่น
ตายได้ออก
ระวังเด้อทุกคนเด้อ ใครเคยกินสมได้เมื่อดีขึ้นดีกินสมบ่ได้แล้วนี่ชัดเลย คือเคยกินเผ็ดได้แหละเมื่อดีขึ้นดีกินเผ็ดบ่ได้แล้วจังซี้แม่นแท้ๆเท่าแล้วนั่นแหละทุกคน
เอาต้มปลามา
คนนะว่าสิสดต้มปลาคนนะ เพิ่นได้ลิ้มรสแล้ว ว่า
กินด้วย
นึ่งมะนาวมันเป็นรสชาติจังไดก็คือบักนาวนั่นแหละแม่ยายเหรียญบอก <laughs> ซื้อมันก็ชัดเจนตามนั้นแหละ แต่เพิ่นมีต้มปลาอยู่เด้อทุกคน ต้มปลาเพิ่นกับปลานิ่นคือกันพุ่นน่ะปลานิ่นใหญ่คือกันนะ นี่ นี่ ทุกคน โอเค ขออนุญาตแล่นตามหมู่เพิ่นก่อน ต่อให้เสาไฟหนึ่งละ
เป็นตากล้องต้องอดทนเลย
โอ้ย ถ้าปิตากล้องลักกินก่อนก็ได้ตั๊ว โดยทั่วไป
สุดท้ายปลานิล ต้มปลานิลแซ่บกว่าหมู่
อืม
อะไรนี่แต่ละเอาของมายัง
อีหยัง
เนี่ย เอา
ของมาไว้ยัง
อีหยัง
ปลา
ปลา อยู่ไส แม่นอยู่ในกะละมังใหญ่ๆ นั่นติ
อ๋อ ปลาเลย
ปลาบ่แล้วเขามา
นี่กะละมังใหญ่ๆ นั่นเด้
อันไหนยังนั่นนะ
ปลาเค็ม
<laughs> ยังบ่ทันมีหยังไปเต็งมันดอก เอา โอเค กินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน